และที่น่ากลัวก็คือได้พบเศษจีวรและคราบเลือดที่ติดบริเวณปากของพระพุทธรูปองค์นั้นอีกแล้ว ทำให้ต้องพากันรีบสำรวจว่ามีใครในวัดได้หายตัวไปอีกหรือเปล่า เมื่อเห็นอย่างนี้ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่รอช้า ได้ขอความช่วยเหลือเกณฑ์คนในหมู่บ้านจัดเวรยามเฝ้าพระพุทธรูปองค์นี้จนเช้า พอวันรุ่งขึ้นก็ได้ว่าจ้างให้ช่างประตูมาทำประตูเหล็กล้อมรอบตามประตูหน้าต่างของโบสถ์ทั้งหมด และจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์สามเณรในวัดหายตัวไปอีกเลย แม้เรื่องราวพระกินเณรนั้นจะผ่านไปราวหนึ่งร้อยปีแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่โด่งดังและเป็นที่พูดถึงของคนจำนวนมากมาจนถึงปัจจุบัน และวัดวรนาถบรรพตหรือวัดเขากบนั้นยังกลาย